พูดเก่งอย่างนี้นะแต่อยู่บ้านไม่ได้พูดเลยเลยนะ ไม่ได้พูดอะมันขู่อย่างเดียว ผมครับอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่มาเยอะมากอะแล้วเราแบบ มาอยู่คนเดียวด้วยนะคนมาเขาคิดว่าโสดไง น้ำท่วมก็จะท่วมทุกปีครับตั้งแต่ปี ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งครับท่วมหกสองไม่ท่วมหกสามไม่ท่วม เนี่ยรอบนี้ก็ไม่รู้จะท่วมอีกหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับมีอะไรผิดพลาดประการใดกล่าวล่วงเกินไปสุภาพไม่สุภาพอะไรก็กราบขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ
ครับคุณคุณอำนาจโชติไทยกล่าวขอบคุณวิทยากรครับ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวองค์ความรู้เกี่ยวกับระบบชลประทานนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับพวกเราในชุมชนมากๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเวลามีค่าของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ซึ่งแถมให้เป็นจำนวนมากพอสมควรนะฮะ แล้วก็ที่ต้องขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งจริงๆเลยนะครับ วันนี้เพราะที่พวกเราทั้งหมดมาร้อยกว่าคนเลยครับ วันนี้ตั้งใจจะมาล่องแก่งล่องแพนะครับ แต่ก็มาทราบว่าท่านเป็นผู้ที่ไม่เปิดระบายน้ำให้พวกเรา นะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ฮัลโหลครับ ครับ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันครับ จับภาพได้หมดไหมครับ โอกาสนี้ขอขอบคุณท่านมีชัยปริยุทธ์ผู้อำนวยการของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแก่งกระจานด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณท่านผอ.มากครับ ขอบคุณมากครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ แต่หน้า เดิมที่พิทยาผิวสุวรรณประธานชุมชนหมู่สิบเก้า นี่มีข่าวแจ้งให้ทราบ นะฮะหนึ่งก็คือว่าเรื่องของงานจัดเลี้ยงเย็นนี้ เดิมทีเนี่ยเราหวังว่าจะไปจัดเอาดอเอ้ยข้างนอก แต่ทีเนี้ย ทางรีสอร์ทบอกว่ามันแฉะ เขาขอให้เราจัดข้างบนแทน เพราะเมื่อคืนฝนตกหนัก นะฮะอ่า เขาก็เลยบอกว่าข้างบนเนี่ยมันรองรับได้อยู่แล้วของเรามีทั้งหมดสิบสามโต๊ะนะฮะ ครับก็เดี๋ยวจัดข้างบนนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่ๆช่วยระวังนิดนึงคือบันได เนาะเพราะว่าบันไดมันชันและมันมันมันอะไรอะมันเล็กอะช่วงช่วงก้าวอะมันเล็กเกรงว่าเดี๋ยวบางคนใส่มีใครใส่ส้นสูงมาเย็นนี้ไหม ไม่มีเนาะ นะฮะเราก็มานั่งคุยกันนะสนุกสนานเฮฮากันสักสองทุ่มจับรางวัล ต่ออีกสักนิดสักหน่อยสามทุ่มแล้วก็มุกประมาณนี้เนาะเอาตามนี้แล้วน้ำไปอะไรต่ออะไรตรงนี้ ผมก็ว่าเหมาะเพราะว่าบางทีล่องแก่งอ่ะมันไม่เหมาะกับอายุเราแล้ว เนาะแต่เขาอยากจะทราบจำนวน เขาอยากจะทราบจำนวนว่า เท่าไหร่เพราะว่าเขาต้องไปจองเรือให้ครับ นะฮะ ทีนี้ผมจะทำยังไงดี เพราะว่าพี่ๆลุกไปหมดแล้ว เออ เออ
ได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
เรือหนึ่งลำบรรจุได้สิบท่าน นะฮะ แล้วก็ทุกท่าน จะต้องสวมชูชีพของเขา นะฮะ เพราะฉะนั้นคงไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันแล้ว ใส่เสื้อแดงเราเนี่ยแหละ แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแจกกุญแจในห้องนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกให้ พี่สังเกตไหมจอดรถบัสเสร็จปุ๊บเราเดินลง slope ลง อ่าขนมตรงนี้ยังไม่พอจ้ะยังไม่ยังไม่มียังไม่มี ได้รับกุญแจไปแล้วจะบอกว่าชมจันทร์หรือชมเดือน
ค่ะ แล้วก็ชมดาวอยู่ข้างล่าง
อ่าชมดาวอยู่ล่างสุด
ค่ะ แล้วก็ชมน้ำจะมีอยู่ห้องเดียวนะคะ
นะ อ่า
ก็จัดไปตามนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะสลับสับเปลี่ยนกันยังไงเนี่ย ก็ว่ากันอีกทีนึงนะคะ
คือถ้าไม่ไปก็คือพักผ่อนตามอัธยาศัย นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันตอนหกโมงครึ่งที่ห้องนี้
ยายากันยาเขียนเอง
เนาะ
ต่อนะคะต่อนะคะ
นะ ต่อครับต่อเรื่องห้องครับเรื่องห้องต่อ
ค่ะ อันนี้ ต่อไปชมจันทร์สองนะคะคุณจันยาคุณแก้วใจมารับเลยค่ะ ใครชื่อจันยาคุณแก้วใจค่ะ
คุณจันยาคุณแก้วใจครับ
รับห้องค่ะลุกเลยค่ะชื่อใครลุกเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาต้องเอากาแฟโอวัลตินด้วย
คุณสมศรีคุณอำนวยออกมารับหนึ่งคนค่ะโทษนะคะ
ค่ะเดี๋ยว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 ค่อยๆไปนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่าชมจันทร์สี่ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อพี่เขาออก
เออเพราะว่านั่งอยู่ในห้องแอร์สบายๆเดี๋ยวไปออกกันตรงนั้นมันจะลำบาก เอาค่อยๆไป นะว่าที่ร้อยตรีหญิง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
คุณสาวรักษ์คุณชัยรัตน์ชมจันทร์สิบ
อ่า
จันทร์เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบหนึ่ง
สิบหนึ่งค่ะสิบหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
รอแป๊บนึงนะคะพี่ออนรอแป๊บ นี่อ่ะเดี๋ยวเรารอที่พี่เอกคืออันนี้อยู่ที่พี่เอกอีกสองอัน อันนี้กับอันนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะพี่
เหลือเหลือเหลือเวทีไปข้างบนปะ
ไหนคะ
จะไปไหนกันครับ จะไปไหนกัน วิดีโอวิดีโอจะไปไหนกัน
ไปสันเขื่อนค่ะ
เที่ยว หนึ่งสองสาม สมาชิกนะครับ ของตตำบล บางยะแพรกทั้งหมดฮะกำลังจะ ขึ้นรถเพื่อไปลงเรือ ไปล่องใน เขื่อนแก่งกระจานนะ
Balance นะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปจ้า เดินนันกับภูมิหนัก ดีนะอีตัวเนี้ย
ทำไม
เขาไม่
ยาย
ขาจนตัดขาทิ้งหัวจนเปิดหัว
เลยชิดในเลย นั่งนี้เลยครับ
ไม่ไปเหรอ
ไปไป